สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊ออแอ่วกินเล่น โอ้ย บรรยากาศ แต่ว่ามันเป็นภูเขาหัวโล้นหน่อยนะ ตอนนี้อออยู่บนดอยนะ บนดอยระหว่างอำเภอเชียงกลางกับอำเภอสองแคว เพราะออจะไปงานศพที่บ้านปางส้าน ก็เลยผ่านมาเห็นวิวสวยมากเลยอะเพื่อนๆ แต่ถ้ามันเป็นแบบบรรยากาศแบบนี้นะ สุดยอด ใครอิจฉาบ้างเนี่ย อิจฉาบ้างปะเนี่ย เนี่ย ออจะไปดอยลูกโน้นนะ เลยไปอีกนะ เลยไปอีก เลยไปอีกไกลมากเลยอะ แต่จะไปตรงโน้นแหละ แถวโน้นอะ แถวโน้นอะนะ ก็จากการเดินทางจากอำเภอเชียงกลางนะ หมู่บ้านออนะ ไปยังหมู่บ้านปางส้าน มันเกือบๆ จะติดกับพะเยาแล้วอะ ก็ข้ามไปอีกนิดนึงก็จะเป็นพะเยาอะ เออ แต่โดยการใช้มอเตอร์ไซค์คันนี้คู่ชีพเหมือนเดิม <laughs> สนุกละทีนี้มันละจ้า แล้วเจอกันนะคะ อาจจะมีอะไรให้ดูระหว่างการเดินทางอย่างนี้นะคะ เนี่ย จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่มีภูเขาล้อมรอบเยอะเลย อันเนี้ย ถ้าเลยไปตรงโน้นนะ ถ้าเลยไปตรงโน้น ตรงโน้น ตรงโน้น ตรงโน้นนะ ก็จะเป็นอำเภอ ตอนนี้เราอยู่ในเขตอำเภอสองแควนะคะ ก็จะเป็นอำเภอท่าวังผานะ ฝั่งโน้นนะ อำเภอท่าวังผา แต่เขาบอกว่าหนาว หนาว ที่นี่หนาว ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาเกือบๆ 8 โมงแล้วอะ ออเดินทางประมาณ 7 โมงกว่าๆ แล้ว จากนี่ไปสองแควก็ประมาณ 10 กว่าโล 15-16 โลนะ แล้วก็จากอำเภอสองแควไปอีกประมาณ ไม่น่าจะเกิน ก็ราวๆ 30 โลอะ จากตรงนี้ไปนะ จากจุดนี้นะ จากจุดที่ออยืนนี่นะ ก็ประมาณ 30 กว่าโลอะ อ่ะ สู้ๆ เดินทางไปพร้อมกันค่ะ เอาวิวบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ สำหรับใครที่อยู่ในเมืองแล้วคิดถึงบรรยากาศแบบนี้นะคะ ตอนนี้ใกล้หน้าหนาวแล้ว มาเที่ยวจังหวัดน่านกันเยอะๆ นะคะ คนจังหวัดน่านยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ